ยี่ห้อหากินยังไงเนี่ย
พ่อโจสิตอนย้อน ตะตอนย้อนย่างซาซา เมื่อกี้คลาดกันนะคะ เกียบแล้วจ้า เกียบหลงทางแล้ว
เกียบนั่งไห้ เกียบนั่งไห้
บ่เดะผู้นำหาก็จักสินำหาอยู่จั่งใดหาแบบชะเง้อหาอยู่ไสน้ออ้ายต่ายอยู่ไสน้ออุ๋งอิ๋งเลยว่าท่าเอื้อยต่ายก่อนเด้อว่าซั้น <laughs> ท่าเอื้อยก่อน
ย้านเอื้อยกลับบ้านบ่ถึง
เลาก็หัวก็เคยขึ้นเครื่องหว่างเที่ยสองเที่ยหนึ่งเดะค่ะอุ๋งอิ๋งก็เลยเลาก็บ่ทันได้ชินเดะ
หิวบ่
<laughs> รอบที่แล้วมาฮอด พ่อโจลงมาก่อนหมู่ลูกเสียว่าซั้น <laughs> ลงจากเครื่องก่อนหมู่ว่าลูกเหี่ยหาลูกบ่พ้อ อีหล่าหิวข้าวบ่
หิว
กินอิหยัง
หิวหิว
กินอิหยังกินอิหยังอยากหยังบ่มีตำบักหุ่งเดะในนี้บ่มี
สัตว์ แม่นบ่จ้ะ
กินไก่ทอดบ่ มีไก่ทอด มีแต่ไก่ทอด เบอร์เจอร์คิง
สองทุ่มครึ่ง
02นี่ไง ทุ่มอีหล่า
เอ้า
จ้าพ่อ
พาสปอร์ตตกบ่
เหรอ บัตรหาย พ่อเก็บ
บัตรประชาชน
พ่อเก็บบ่เอ้
โอ้ โอ้ลง
ย
โอ้ยปีเงงต่างหลัง
สาวโอ้ ปึ้งลง
บ่ พ่อเก็บพ่อว่าคัน YouTube เห็นสิบล็อก เลี้ยวขวาตรงนี้จ้า 50 ถึง 56 ไปผิดทางเด้
55
ผิดทางผิดทาง
โอ้ บ้านเย็นจังเลยนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เวรกรรมไผน้อสิได้อีหล่า
ทุกวัน
เองเลย
ใช่ครับ เดินทางทุกวันครับสวัสดีลุง
พอดีออกจากกระทรวงแล้วก็กลับไปบ้าน
อ๋อ ลุงทำงานที่กระทรวง
ทำงานกระทรวง
เอ้าอีหล่านั่งแหมฮอดละขึ้นละไปนั่งนั่ง
เอ้าน่าเฮ็ดหยัง
เอาขึ้นเครื่องแหมบ่แม่นติฮอดแล้ว
โอ้ย
นั่งอยู่รายการทั้งวันตื่นตั้งแต่3 โมงเช้า ไปเกิด8 โมงเช้า ตี 5ตั้งแต่ชั่วโมงเดียวเข้ารายการ
มื้ออื่นศรีสะเกษจ้า ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง เพราะว่างานหลายแรงปีนี้ศรีสะเกษ
นอนว่างไม่มีงานมีงานก็มา
อุ๋งอิ๋งได้กลับบ้านตั้งว่า
ติดจากมขก็เดินทาง
2 มื้อ ดีใจนำเด้ออีหล่าเอ้ย
มีงานทุกวัน
คิดฮอดหมาอยู่บ้าน คันเพิ่นมีหมาอยู่บ้าน
และงาน
เมื่อบ้านเทื่อ
เช้าเย็นเช้าเย็น บินกลับบินกลับ
ตั้ง แต่มาเข้า ตั้งแต่มาซ้อม
โอ้ ปิดฤดูกาลก็ซ้อมเนาะจ้ะ
ตั้งแต่ ใช่ ปิดฤดูกาล มาซ้อมแล้วก็ออกงานเลย
อา
ไม่ได้ไปเลย
เที่ยวบิน
คิดฮอดบ้าน คิดฮอดหลานน้อย
เพราะว่า ลา
จักแหล้ว คิดฮอดเรา คิดฮอดคนอยู่บ้าน คิดฮอด
อืม
ผู้เฒ่า เพิ่นก็คือสิท่าเราเนาะ ท่าเบิ่ง เพิ่น อุ้ย ผู้เฒ่าอยู่บ้านหนูเพิ่นเบิ่ง YouTube เบิ่
เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้
ง TV ท่า จ้า เปิดเบิ่งอยู่นั่นล่ะ คลิปใดมีลูกเจ้าของ มีหลานเจ้าของ นี่เด้อีหล่าฝากอ้ายนี่เด้ แม่นบ่ล่ะ ไสเอามาเบิ่ง แม่นขี้หูเจ้าของบ่
ของบ้าน
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
หยุด
เอ้า
อ๋อหยุดหยุด
ว้า สุดยอดอีหลี เว้ากับหุ่นยนต์ก็รู้เรื่อง ห้องน้ำไหมคะ ไม่
อะไรมาขับ
คน
งานผูกแขน
ไม่มีเราก็ย่างกลับมาเนาะ เพราะว่ามัน
ไกลอยู่นะคะ
พรุ่งนี้ก็จะไปเหมือนกันวันที่
ก็ทุ่มหนึ่งอยู่เดะ
ใช่วันที่ 14 ไง
14บ้านท่านสุทิน พ่อก็มาเตรียมงานให้ท่านเลขาก่อน
ใช่ท่านสุทิน อืม
ก็
14ลูก
14ค่ะ
14
14 14
14ไปงานผูกแขน
สามพร้าวเอ๊ะ
ท่าน กระทรวงกลาโหม
ใช่
ท่านสุทินคลังแสง
เดือน เดือนนี้เหรอคะ
ใช่
เออเพราะว่า
ใช่พ่อจะพาไปก่อนแล้วก็
ท่านสุทินนี่เป็นไอดอลเลยตัวจริงเลยนั่นแหละบอก
ถึงทุ่ม ถึงทุ่มแล้วก็
ยิ่งเก่งที่จะตุ้ง
ถึง1 ทุ่มแล้วก็จะเดินทางมา บ้านมาเดอุดรน่ะ เสร็จไม่เกิน1 ทุ่ม ก็เวทีเครื่องเสียงของเสด็จแบนตอนนั้นเสด็จแบน
ก็เหมือนจะมี เหมือนงานงอก
อืม
งานงอก
แม่คุยกับแม่ก่อน
เหมือนงานงอกพี่หมอน
ของท่านสุทินก็มี
อึ้งนิดนึงอ๋อ
ระวง
ลำวงกับรถแห่
งานงอก งานงอกบ่แม่นว่างานแบบหลายเพิ่มขึ้นเดะมันเดินทางแบบว่า
งานระดับประเทศเนาะ
มีการเดินทางเพิ่มขึ้นจ้ะ
แล้วก็
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ
20 ธันวาคม 20ของสนามหลวง
นึกว่างาน ถั่วงอก
สาวน้อยเพชรแพง้
โอ ย พี่ต่ายงานถั่วงอกว่าซั้น
หา
แล้วก็อยู่บ้านสาวน้อยใช่ไหม
ถาม
ที่เวที
โอ้ยเนาะ
มุกไม่หาค่ะ
<laughs> งานถั่วงอกว่าซั้น พู้นพู้นพู้นผู้รู้จักทางเพิ่นย่างก่อนหมู่พู้นน่ะพู้นน่ะ
ทำการบ้านกับเรื่องนี้จะลง
ลงหมู่เด้อ
ท่านเลขา พอดีแกไม่ได้มาขึ้นมันใหม่ แต่พอดีจังหวะท่านสุทินจัดงานแกก็เลยจะแวะไป
เพราะว่าอะไรผมโทรหาท่านนายก
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว เด็กน้อยเริ่มหนาวแล้ว เกตอยู่ไกลมากนะคะ คือมาภาพคือไม่ออกแท้ ป๊าด โอ้บักอย่างไกล
ขออนุญาตถ่ายรูปกับ
ได้ค่ะ
แม่เล่นหลายหลาย กับอุ๋งอิ๋งเนี่ย แม่ก็เกษียณปีนี้เด้
ปีนี้เหรอคะ โอ
จ้าแม่สอนอยู่โรงเรียนเชียงยืนไง
้ เชียงยืน
เดี๋ยววันที่14เจอกันนะ
เจอกันวันที่14ค่ะ
ใช่ที่บ้านท่านสสสุทินน่ะ เพราะต้องมาเตรียมสถานที่
อ๋อ
ท่านปลัดก็มาเลขาก็มาอุ๋งอิ๋งก็เต็มที่อยู่แล้ว อุ๋งอิ๋งหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วค่ะ ไปหาผ้ามาห่มแล้วคือหนาว หนาวแอร์เย็นไหม อีหล่าสิขึ้นนกตัวใด บ่รู้ ป๊าดเกตเราแหม มันไกลแรงเด้อ ไปรอหน้าเกต นั่งโซน2เหมือนเดิมครับทุกคน